เพชรยนต์สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวรถนะครับผมฝากลูกค้าติดตามด้วยนะครับผมว่าเป็นรุ่นไหนเป็นรถเข้าใหม่หรือรถที่ สวยสดงดงามพร้อมเสิร์ฟลูกค้านะครับผมถ้ายังไงแล้วเดี๋ยวเราไปดูรถกันนะครับว่าวันนี้มีรถอะไรเข้าใหม่กันครับผม ครับผมวันนี้จะมารีวิวรถ Toyota Vios ปี สิบแปด นะครับผมเป็นตัวมิกนะครับผมก็ไมล์หลักหมื่นนะครับ ห้าหมื่น กว่าโลเป็นรถเข้าใหม่นะครับผม ตัวนี้หน้าใหม่เลยนะครับปี สิบแปด หล่อๆเลยนะครับผมลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหาอยู่นะครับผมก็ด้านหน้านะครับก็ยังเป็นไฟ multi-reflector อยู่นะครับผมกระจังหน้าใหม่มาพร้อมไฟตัดหมอกนะครับนี่ครับ สวยๆหล่อๆรถเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับผมใช้งานหลักหมื่นนะนี่สภาพรถเข้าใหม่เลยนะครับผมลูกค้า แบบว่ารับรถได้เลยนะรถเข้ามาแบบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเราดูรอบๆคันด้วยกันนะ คันนี้ ด้านท้ายสวยๆนะครับ เป็นรถเข้าใหม่ราคาประหยัดนะครับ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ ไม่ต้องค้ำประกันเลยนะครับผมสำหรับรถคันนี้เดี๋ยวเราดูภายในกันครับ มาดูภายในกันครับผมก็ด้านข้างนะครับเป็นสีดำทั้งหมดเลยชุดควบคุมไฟฟ้านะครับระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับ ต่างๆนะครับ พวงมาลัยสวยๆใช้งานน้อยครับผมคันนี้ราคาประหยัดนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะ กับรถปี สิบแปด ราคาออกห้างเนี่ยบอกได้เลยว่า หกแสน กว่าอยู่แล้วนะครับ ใหม่ๆเดิมๆนะครับ น้องๆป้ายแดงเลยทีเดียวนะครับผม ของตอนสองนะครับ ห้องผู้โดยสารนะครับผม ใหม่มากครับแทบจะไม่ได้นั่งเลยนะแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะครับกับเบาะหลังนะครับลายเดิมนะครับจากโรงงานนะสวยๆลูกค้าท่านไหนที่มองหาอยู่ค่างวดอยู่ประมาณ ไม่เกิน แปดพัน นะครับผมไม่เกิน แปดพัน กับคันนี้นะครับเจ้า Vios หนึ่งจุดห้า นะครับ ส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะครับกว้างขวางมากนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ ต้องการเดินทางต่างจังหวัดนะครับสะดวกสบายนะของเยอะได้ใส่ได้สะดวกสบายมากครับ รถนะครับฝากระโปรงเดิมนะครับ ไม่มีชนจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องเล่มชำรุดสูญหายเทาๆดำๆไม่มีเลยนะครับผมบอกได้เลยว่ารถที่นี่เป็นรถคัดเกรด เอ เอ จริงๆนะครับผม ส่วนของห้องเครื่องนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ที่ทำงาน ไอ ดี ไอ เสียพร้อมๆกันนะครับ เครื่องใหม่จริงครับไม่มีถอดไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีชนนะไม่มี การแกะหรือการซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงนะครับผมน็อตไม่เคยถอดรีซีททุกอย่างนะครับ สติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับผม ลูกค้าต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้นะครับผม รถคันนี้นะเพิ่งเข้านะครับ แต่สภาพพร้อมขายเลยนะ มาสวยๆกันเลยนะครับผม ทุกอย่างใหม่หมดนะ รถ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ปี สิบแปด นะครับ ไมล์ ห้าหมื่นเจ็ดพัน กว่าโลนะ ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท สามแสนเจ็ดหมื่น นะครับ ตรงนี้ลูกค้าสนใจเข้ามาดูได้ครับผม ผมจากที่ดูรีวิวไปแล้วนะครับผมเป็นไงบ้างครับผม ถ้าลูกค้าต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมในส่วนตรงไหนนะครับผมสามารถ inbox หรือโทรเข้ามาหาผมได้ที่รังสรรค์นะครับผมเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม เจ็ด เจ็ด สาม สอง หก สามารถเข้ามาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย เก้าสิบห้า มีนบุรีนะครับผมหรือเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีเช่นกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่ไม่พลาดข่าวสารในการรถเข้าใหม่ทุกคันนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ